สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับ รีวิวเกี่ยวกับซองใส่บัตร ATM นะครับ ก็คืออย่างนี้เป็นอย่างไร หน้าตาเป็นอย่างไรวันนี้นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับท่านผู้ชม มันจะเป็นอย่างนี้เลย นะครับ ก็คือรีวิวภายใน 1 นาที นะครับ เพื่อให้ทุกคนรู้เลยนะ ก็คือว่า เป็นอย่างไร นะ โอเคไหม ก็คือ นี่ครับซองใส่บัตร ATM มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ สั่งสีเขียว มานะครับ โอเคไหม ก็จะประมาณนี้กันเลย นะ มันสามารถใส่บัตรประจำตัวประชาชน ใส่บัตร ATM ใส่บัตรใบขับขี่ ก็จะประมาณนี้นะทำได้ง่ายๆนะครับ โอเคปะ เนี่ยไส้ในมันก็จะมีตรงนี้มาด้วยนะครับ โอเคปะ แบบนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดู ว่าเป็นอย่างไร มาดูกันเลยนะครับ ไปดูเลยนะครับท่านผู้ชม วิธีการใส่ นะครับ โอเคปะ วิธีการใส่นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้นะครับ ไส้ในของเขาก็คืออย่างนี้เลย นะครับ ก็คือที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือ อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่า บัตร ATM นะครับ บัตร ATM แบบนี้นะครับ โอเคปะ บัตร ATM ไม่ว่าจะเป็นธนาคารอะไรก็ตาม เขาเรียกว่าบัตร ATM เขาเรียกว่าซองใส่บัตรนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ดูนะครับ โอเคปะ ว่าเขาใส่กันยังไงนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชม แบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะใส่แบบนี้นะครับ อันนี้1นาทีเลยนะครับอันนี้เขาเรียกทำคลิป1นาทีหรือเปล่า นะครับ โอเคปะ อย่างเช่นเราจะใส่บัตรเดบิตใช่ไหม เราก็ใส่เข้าไปนะครับ เราสามารถใส่ได้ประมาณกี่ช่องก็ไม่รู้นะครับ ใส่ได้ประมาณหลายช่องเลย นะครับ โอเคปะก็จะมาเนี้ยเลย นะครับ แบบนี้นะครับท่านผู้ชม เขาเรียกว่าซองใส่บัตรแบบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย นะครับ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะ อย่างเช่นธนาคารเขาให้มา ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ซองใส่บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ก็จะมานี้กันเลยนะครับ ผมต้องเซ็นเซอร์ไว้ก่อนนะ ข้อมูลส่วนตัวนะท่านผู้ชม ก็จะมานี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ เซ็นเซอร์ไว้ก่อนนะท่านผู้ชม ก็จะมานี้เลย นะครับ แบบนี้นะครับท่านผู้ชม ก็จะมานี้ นะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าซองใส่บัตรแล้ว นะครับ แบบนี้ด้านหลังก็อยู่แบบนี้นะครับ เซ็นเซอร์เลขบัตรเดบิตไว้ก่อนนะ ก็จะเอามานี้เลย นะครับ โอเค นะครับ ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับ มี2ใบนะครับ มีหลายใบนะครับ มี100 กว่าใบเลยนะครับ ทุกคนลองหาสั่งซื้อกันได้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้มาขายของนะ อันนั้นเขา ไม่ได้ให้ฟรีนะ ต้องซื้อเองนะครับท่านผู้ชม ก็คือราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ ใน Lazada หรือ Shopee นั่นเอง มันจะเป็นมานี้เลยนะครับ ให้คนอื่นก็ได้นะ ก็จะเอามานี้กันเลย นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ